ครูสลาขอสานฝันให้บ่าวนนท์ดวลเพลงชิงทุน ถือเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดรายการดวลเพลงชิงทุนที่น่าจับตามองที่สุดในวินาทีนี้ ซึ่งเส้นทางของชีวิตนนท์ดวลเพลงชิงทุนนั้นไม่ได้ง่ายเลย น้ำเสียงไพเราะนุ่มละมุนสะกดใจผู้ฟัง จนในวันนี้คว้าแชมป์ต่อเนื่องถึง สามสิบ สมัย อีกทั้งยังไม่มีท่าทีว่าจะจบลงง่ายๆ ก่อนที่จะเป็นที่รู้จักในนามนนท์ดวลเพลงชิงทุนนั้น จากเพจครูสลาได้เล่าเรื่องราวชีวิตเล็กๆของนนท์ดวลเพลงชิงทุน ซึ่งในอดีตนั้นคุณนนท์เคยรับบทบาทเป็นพระเอกหมอลำวงใหญ่ มือถือไมค์ไฟส่องหน้าใต้ชายคาหมอลำคณะใหญ่ รัตนศิลป์อินตาไทยราช ก่อนชีวิตจะพลิกผันเลือกเส้นทางการเป็นพ่อค้าขายผักในเวลาต่อมา แต่ด้วยหลากหลายปัญหาภาระหนี้สินรุมเร้า จึงขอหวนกลับมาจับไมค์อีกครั้งในนามผู้เข้าแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุน จนสอบผ่านได้เป็นแชมป์หลายสมัย ซึ่งแรงบันดาลใจในการร้องเพลงของนนท์ดวลเพลงชิงทุนนั้น นั่นก็คือการมีไอดอลในดวงใจอย่างพี่ไผ่ พงศธรเป็นต้นแบบ จนมีหลายคนแซวว่าเขาคงกินไผ่เป็นอาหาร ซึ่งเมื่อครูสลาได้ทราบข่าว จึงอาสาสานฝันให้บ่าวหมอลำจากจังหวัดหนองบัวลำพูคนนี้ ได้ไปยืนในสตูดิโอเดียวกัน ใช้ไมค์ตัวเดียวกัน และถูกคุมร้องโดยครูเพลงคู่บุญของพี่ไผ่ พงศธร ศิลปินต้นแบบที่นนท์ดวลเพลงชิงทุนชื่นชอบ จนหมดหัวใจ อย่างอาจารย์สิงห์เท่าสราวุธ นักเขียนเพลงมือทอง และผู้คุมร้องคู่บุญของพี่ไผ่ พงศธร ซึ่งผลงานเด่นๆของอาจารย์อย่างเช่นเพลงสาวกันตรึม ก็มาจากปลายปากกาของอาจารย์สิงห์เท่าสราวุธคนนี้นี่เอง อีกทั้งสถานที่อัดเสียงร้องก็คือห้องอัดสบายใจสตูดิโอ สถานที่สร้างศิลปินมากหน้าหลายตา ซึ่งโปรเจกต์สานฝันนนท์ในครั้งนี้นั้น จะถูกสานฝันด้วยเพลงพิเศษ บทเพลงถวายเสียงแนะนำวัดที่ได้ชื่อว่าเป็นวัดที่เก่าแก่และสวยงามอีกวัดหนึ่งในจังหวัดนครปฐม นั่นก็คือวัดใหม่สุประดิษฐาราม หรือวัดใหม่ริมจวนนั่นเองครับ ซึ่งเพลงนี้นั้นนอกจากความพิเศษในข้างต้นแล้ว ยังได้ศิลปินกิตติมศักดิ์อย่างครูสลาคุณวุฒิรับเกียรติเป็นผู้ออกแบบการร้องและร้องไกด์ด้วยตัวเอง เหมือนกับศิลปินในดวงใจอย่างพี่ไผ่ พงศธรแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งเพลงนี้จะออกมาเป็นอย่างไรสามารถเข้ารับชมรับฟังได้ที่ช่องซองเดอร์เวลา สิบแปดนาฬิกาในวันที่ สิบเก้า สิงหานี้ได้เลยครับ
พระศรีวลียัดยืน กู้คืนทุกสิ่งมีมา จากวัดเก่าโบราณ อภินิหารเจริญทันตา ใครเห็นก็บอกเลยนะ นี่คือหนึ่งวัดงาม แห่งนครชัยศรี โอมศรีวลี